สวัสดีค่ะอ้าว
สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้มาในตรีมไม่มีมือไง
วันนี้นะคะ ใช่ธีมแบบตอนนี้เสื้อออกใหม่เลย วันนี้นะคะฟ้าใสก็กลับมาแบบจากตัดผมกับคุณโบนัสอาจถ้ามี
ผมยาว
อ่าถ้ามีสปอนเซอร์ก็อาจจะตัดผมโชว์แต่ว่าจะไม่ตรงเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ โอเคก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ วันนี้พบกับคุณ
วันนั้นค่ะแล้วก็คุณ
แล้วก็ฟ้าใสเหมือนเดิมเออ
เย้ฟ้าใสกลับมาแล้ว
ใช่
<laughs> วันนี้ฟ้าใสจะมาทำอะไรคะ
รีวิวนิยายเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าวันนี้คือแหวกแตกแหนกแนว
แหวกแนวคือ
คือมันไม่เหมือนเกมออนไลน์ไม่เหมือนรักกุ๊กกิ๊กธรรมดามันเป็นรักแบบ โอ้ละนอคอโอ้ละนออ่ะ
คือยังไงวะมันรักน้ำเน่า
ไม่ถึงขนาดนั้นมันเป็นหวานแบ๊ว
ดราม่าหวานแหววหวานเจี๊ยบแบบมดขึ้น
แบบ เออ ออกหวาน ฉันเห็นเธอลอยไปอยู่บนฟากฟ้า เธอตกลงมา
ใช่
เธอเหมือนเป็นพระจันทร์อะไรวะนี้
แบบนี้เลยเหรอ
รำพีรำพันอะไรประมาณนี้
ลำพึงลำพัน
เออ เออรำพัน
อีกสักหน่อยนี้เพ้อรำพันแล้วนะ
มันไม่ใช่รักเธอ
เอ้า ทำไมร้องเป็นวะ
<laughs>
อ่าเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
โอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนิยาย Breathe ลมหายใจในฤดูรักโอ้โห
ในฤดูรักเอ้
แค่ชื่อก็รู้เลยนะคะว่าเป็นแนวอะไร
ย โอ้ รู้เลยถ้าเป็นแบบนี้นิยายแต่ง
ใช่ค่ะเป็นนิยายแต่งที่แต่งจบแล้วด้วย
ใช่ไหม โอ้เหรอ เป็นรักหวานแหววด้วย
ที่จริงมันมีใช่ สิบหก ตอน แต่ว่ามีตอนพิเศษ สอง ตอน แล้วก็ตอนท้าย
ก็เป็นสิบเก้าตอน
หนึ่งตอนเป็น สิบเก้า ใช่ค่ะ ก็คือจบรู้เรื่องเลย
คือ รู้เรื่องในในบทเดียวในเล่มเดียวจบอย่างนี้ป่ะ <laughs> ร้องอะไรวะ
เออ ใช่ ก็ได้
เฮ้ย
โอเคค่ะ วันนี้ก็คือ เราจะมาแบบหวานๆแบบแหวกแนวกันไป แล้วก็อันนี้นะจะเป็นนิยายแต่งแบบไม่ใช่เอาจีนมาแต่งเหมือนที่เราเคยรีวิวนะ
อ่า
เป็นไทย ไทย แล้วก็ไทย ไทย
แล้วคนไทยมันก็ต้องดราม่าสาดเลือดตบจูบ
เคยดูช่องเจ็ดนะ
เออเคย
อย่างนั้นเลย
หรอ
พระเอกชื่อกวี
กว
นางเอีกชื่อรัตเกล้า
ค่ะ เป็นชื่อที่แบบว่า
แม่ชื่ออรไทย
ใช้เยอะ อรไทย
ก็เกลียดตรงนี้ ไอ้นี่ก็แบบโอ๊
<laughs> มันเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างคะ
ย
ขอทราบเนื้อเรื่องคร่าวๆก่อนได้ไหม
อ่ะบอกขอบอกก่อนเนาะว่ามันตัวพระเอกเป็นตัวดำเนินเรื่อง
อืม
แล้วก็ชื่อเพื่อนพระเอกชื่ออะไรรู้ไหม โกแม็กซ์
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 อ้าวก็ดีดีสุดแล้วในเรื่องนี้
โกแม็กซ์ เพราะว่า เพราะว่าเป็นลูกมหาเศรษฐีระดับต้นๆของประเทศไทยค่ะตรงนั้น
ตบมือ
แต่ว่าพระเอกอะเหมือนเป็นเด็กกำพร้าอีกแล้ว
โอ้ยเคาะซ้ำกำซัด
แต่ว่าถือว่ากำพร้าไหมก็ไม่ คือแม่ทิ้งไปตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วก็พ่อเป็นลูกครึ่ง
อืม
เป็นลูกครึ่งอะไรวะ ออสเตรเลียมั้ง
แล้วทำไมชื่อไทย
ไทยออสเตรเลีย
แล้วทำไมเพื่อนแม่งชื่อโกแม็กซ์
โอ้งงมาก
พระเอกควรที่จะชื่อที่แบบว่าอินเตอร์อินเตอร์หน่อยปะ
แต่แม่เป็นคนแตะ
แม่เป็นคนตั้งมาอยู่กับแม
ตั้งมั้งเออแต่พ่อ่แล้วพ่อเสียแม่ทิ้งไปพ่อเสีย
อ่ะ
และดีที่ว่า พ่อคือเสียในไทยเลยนะ
อืม
คือพ่อรักความเป็นไทยมากชอบอนุรักษ์ความเป็นไทยชอบแบบ ลวดไม้ลายมือแบบพวก
อ๋อ
ของเก่าของ
ก็คือเขาเรียกว่าอะไรชอบศิลปะวัฒนธรรมไทยอ่า
เออชอบของเก่าของไทยมากอะไรอย่างนี้แล้วแบบเออมีเพื่อน มีเพื่อนสนิทอะเพื่อนสนิทก็เลยบอกว่าเออไม่ต้องห่วงนะจะนอนนอนตายตาหลับไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกอะจะเลี้ยงเองเหมือนแบบจะสิ้นใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยเออเดี๋ยวลูกกับกวีเนี่ยเลี้ยงเองมันก็ไปขึ้นกรุงเทพ
เออ เออ
แต่ว่า มันอะคือคนเพื่อนพ่อเนี่ยก็มีครอบครัวอยู่แล้วก็คือมีครอบครัวกับ เมียก่อนหน้านี้หนึ่งคนใช่ไหมแล้วก็มีลูกเป็นลูกครึ่งเหมือนกัน
อ่า อ่า
แล้วก็เลิกกันไปแล้วก็มีเมียใหม่อีกรอบหนึ่ง
อ่า
แล้วก็กำลังจะมีลูกใหม่ก็คือมีแล้วชื่ออ้ำ
เชื่อมผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้ชายห้าขวบ
อ๋ออ๋อ
แต่ว่าคนที่เป็นผู้หญิงอะที่อีเมียเก่าที่มีกับเมียเก่าอะ
เป็นคนพี่ไงเป็นลูกคนพี่
เออเป็นเป็นผู้หญิงชื่อมาริสา
อ๋อเป็นผู้หญิง อ่า
ชื่อแบบ
แก จำชื่อตัวละครได้ทุกคนเลยเพราะมันไม่ได้ยากเหมือนภาษาจีน
what the fuck เออมันก็ไง ใช่มันเป็นภาษาไทยไงแล้วก็สรุปคือมีสามหน่ออยู่ในบ้านนี้
อ่า อ่า
หน่อชายก็คือ
อ้ำ
เออหน่อชายคือพระเอกไอ้กวีอ่ะ
อ้ำแล้วก็พระเอก อ่ากวีแล้วก็ไอ้อ้ำ
คนโตสุดแล้วก็มาริสาคนกลางแล้วก็อ้ำคนเล็ก
อ่า อ๋อแสดงว่า เลี้ยงลูกเพื่อนมาก่อนจะมีลูกเป็นของตัวเองอีกเหรอสิ
อ่าใช่
อ๋อโอเค
อะไรประมาณนี้แล้วไอ้คนกลางก็คือไอ้ผู้หญิงชื่อมาริสาคือเหมือนเด็กมีปัญหาคือมันไม่ชอบที่แบบอะไรอ่ะเพิ่งเลิกกับแม่ไปไม่ถึงสองปีเลยมีเมียใหม่แล้วทำไมไม่รักแม่
พ่อ อ๋อเออเด็กเด็กผู้หญิงมันจะเป็นอย่างนี้เว้ยมันจะรักแม่แล้วเหมือนอารมณ์เหมือนแบบ
เออ ทำไมอะไรอ่ะไม่เข้าใจ
เขารู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยโอเคไม่เออ
แต่พ่อมันก็เลี้ยงอินเตอร์มากเลยนะตัดผมบอสตันเพย้อมผมสีแดง
ใครอีผู้หญิงอะนะ
เออแล้วก็ตลกมากแล้วบรรยายอะไรต้มหูอ่ะอีกข้างนึงมีห้าห่วงข้างนึงมีเจ็ดห่วงมึงจะบรรยายทำไมนี่
มึงจะใส่ไม่มึงจะใส่อะไรขนาดนั้นก่อน
ห่วงห่วงยาวลงมา
อ๋อต่อต่อต่อกันลงมาอย่างนี้
เออ เออห้าห่วงเจ็ดห่วง
ก็ก็นั่นแหละจะใส่ทำไมอะไรขนาดนั้นผมผมสั้นแค่นี้แล้ว
แล้วก็ชอบ ชอบแต่งตัวแบบรัดติ้วเหมือนผู้หญิงเที่ยวกลางคืนผู้เด็กผู้หญิงมีปัญหาอะไรเงี้ยแต่พ่อมันก็ไม่ห้ามอะไรนะ
อ๋อ อ่าอ่าคือแล้วแต่เลยฟรีสไตล์แล้วแต่คุณ
พ่อมันก็เออ เหมือนพ่อไม่ได้สนใจแล้วอะเหมือนสนใจลูกใหม่กับเมียใหม่มากกว่ามันก็เลยเหมือนเหมือนเด็กมีปัญหาแล้วคนเนี้ยก็เข้ามา
อ๋อเหอเหอลูกใหม่
แล้วมันก็ไม่ยอมรับใครเลยแล้วอยู่ไปอยู่มาไอ้กวีอะมันก็แอบชอบไอ้กวีเว้ยไอ้มาริสา
แอบชอบอ่าลูกเพื่อนพ่อ
เออ
ที่เอามาเลี้ยง
ใช่แต่ว่าเรื่องนี้มันจะตลกอย่างหนึ่งว่า พ่อมันนะเป็นคนเมืองนอกใช่ไหมแล้วมันชอบพูดภาษาไทยแล้วมันชอบเรียกลูกว่าลิซ่าเนี่ย แต่ชื่อมาริสาอะไรเงี้ย
อ๋อ ให้มันเพี้ยนเพี้ยนไป
แล้วแม่แล้วแล้วลูกก็ไม่ยอมคุยด้วยบอกว่าไปฝึกไปฝึกท่องชื่อมันมาให้ชัดก่อนแล้วถึงจะคุยด้วยเงี้ยโคตรน่าสงสารพ่อมันเลยอ่ะ
อ๋อ ก็ก็ไม่เชิงเรียกไม่ได้ไงแต่อยากเรียกให้อินเตอร์เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เออ ไม่สำเนียงมันจะเป็นเหมือนหมาดำหมาดำเหมือนแบบคนอังกฤษพูดภาษาไทยมันก็จะไม่ค่อยสำเนียงชัดเจนเท่าไหร่อะไรอย่างงี้เออแล้วคือตอนแรกอะอ่านไปอ่านมานึกว่ามันมันเป็นความรักของกวีกับมาริสาที่อยู่ในบ้านเดียวกัน
อ๋อ อ่าอ่า อ่า
ไม่ใช่ค่ะคือมาริสาแอบรักพระเอกแต่ว่าพระเอกก็ไม่ได้คิดอะไรพระเอกก็คือ
เฉยเฉย
แบบอกหัก
คิดแค่น้อง อกหักด้วย
เอออกหักมาแล้วก็อกหักมาก่อนแล้วเป็นแฟนเก่าอะ อกหักจากแฟนเก่าชื่อแพม
อืม
ใช่แล้วแบบ เหมือนพระเอกมันไม่มีใครแล้วเหมือนมันเออเจอผู้หญิงคนเนี้ยมันรักมาก เจอผู้หญิงคนเนี้ยมันรักมากใช่ไหม มันก็เออทุ่มเททุกอย่างเลยพอทุ่มเททุกอย่างสุดท้ายผู้หญิงก็แม่งไปมีอีกคนอะ
อืมมันไม่ได้เหมือนใจหวังใช่ไหม
เออแบบก็เลย
แล้วมันเป็นไง
อกหักมากแบบ หัก
เสียคนไหม
ไม่เสียคนเพราะมันเป็นคนตั้งใจเรียนอะ เออแล้วทีนี้
อืม
มันก็ที่บ้านอะอย่างที่บอกไว้ว่าพ่อพ่อที่เสียไปแล้วตัวจริงอะเป็นคน อนุรักษ์ความเป็นไทยก็คือชอบสะสมของโบราณแล้วก็ไปเลยเป็นบ้านขายพวกขายของเก่าตอนแรกบอกว่าเป็นบ้านขายของเก่านี่ว่าเก็บขยะขายก็เลยงงว่า
อ๋อ
<laughs> ทำไมมันรวยว่าเก็บขยะขายอ๋อเป็นขายของเก่าแบบของโบราณ
อาหายของโบราณ
เออแล้วทีนี้มันก็มีลูกค้าคนหนึ่งอะที่แบบเห็นพระเอกมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆก็เห็นเออมีมีความสามารถเกี่ยวกับ วาดรูปอะไรเงี้ยมันก็เลยชวนให้ไปทำงานที่โรงแรม
อ่า
อ่าแล้วก็เลยรู้จักรู้จักกันแล้วทีนี้มันจะออกแบบ ที่อยู่ใหม่เออรีสอร์ทใหม่ก็เลยเออชวนพระเอกไป แล้วก็ไปนัดคุยกันที่รีสอร์ทที่กรุงเทพตอนนี้มันอยู่กรุงเทพนะแล้วก็ไปคุยกันแล้วก็เลยไปเจอกับนางเอก
อืมก็หมายถึงเจอตัวละครใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในเรื่องนี้
เออตอนแรกเออสรุปมาริสานะคะไม่ใช่นางเอกแล้ว
อืม
ก็คืออันเนี้ย
ไม่ไม่แต่พระเอกก็ไม่ได้ไม่ได้ให้ความสนิทชิดเชื้อปะให้ไหมหรือว่ายังไง
กับมาริสาเหรอ
เออกับมาริสามันเอ็นดูเหมือนน้อง
มันเอ็นดูเอ็นดูแบบพี่เป็นห่วงนะแล้วเวลามันพูดอย่างเงี้ยแล้วแล้วมาริสาก็จะหันหน้ามาพี่เป็นห่วงหนูจริงๆเหรอแบบแรด
อืม อ๋อแบบอ่อยๆเล่นๆหวังๆอยู่
เออ เอ้า ก็แบบก็น้องเป็นน้องสาวพี่ทำไมถึงจะไม่ห่วงนางก็แบบน้องสาวอีกละคำหนึ่งก็น้องสาวสองคำก็น้องสาวอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ใช่น้องน้องสาวแท้ๆกันสักหน่อยซะหน่อย
อ๋อ อ๋อ ก็แต่แต่ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรวะถือว่าอยู่เป็นนะก็มีเพราะว่าพ่อเขาอุตส่าห์เลี้ยงเราเรามาแล้วเราจะมาทำแบบนี้ไม่ได้ก็คือเขาเลี้ยงมาก็ให้นับซะว่าถือว่าเป็นพี่น้องกันเลยดีกว่าอย่าทำแบบนี้เลยเนาะ
ซะหน่อย เออใช่มันเพราะมันอยู่บ้านเดียวกันน่ะ
อ่าแล้วมันอาจจะทำให้แบบเกิดความแตกแยกทางครอบครัวด้วยอย่างเงี้ยมันจะอยู่ยากกันต่อไปนะ
เออ แล้วก็เนี่ยมันอยู่ที่วิแล้วแบบนี้ก็ไม่เรียนแล้วนะมันพ่อตามใจอ่ะ
ลิสานะลิซ่านะ
เออ เออลิซ่าไม่เรียนแล้วก็คือจะจบม หก อยู่แล้วแต่ก็ไม่เรียนละบ้านรวยไง ก็เลยไม่เรียนแล้วก็แบบอืมนั่นแหละอยู่อยู่ที่เนี่ยวิธีการเลี้ยงลูกเนาะอย่างที่ว่าไปเออแล้วทีเนี้ยพระเอกมันก็เออไปโรงแรมที่กรุงเทพรีสอร์ทแล้วนางเอกอ่ะ
อ๋อ อืม
มันเห็นต้นคือในรีสอร์ทมันจะมีสวนต้นไม้ใช่ไหมแล้วพระเอกก็เข้าไปในสวนเข้าไปคุยงานกับ กับเพื่อนพ่อกับเพื่อนกับลูกค้าที่ที่โรงแรมก็คุยกันแต่ว่านางเอกอะเป็นน้องสาวของคนเนี้ย
อ่า ของคนไหนจะอ๋อคนที่ไปคุยงานที่รีสอร์ท
เออเป็นเป็นเจ้าของโรงแรมอ่ะ
อ่า
มันก็แบบเป็นคนชอบดูต้นไม้ต้นหญ้าแล้ววันแล้ววันนั้นน่ะมันไอ้นั่นเว้ยมันคึกมันเสือกปีนต้นไม้ไปเพื่อจะดูใบไม้แค่ใบเดียวอะ
เออ
งงไหม
หนังไทยนะคะทุกคน
เออ
<laughs> มันจะทำให้ได้เจอกับพระเอกในแบบที่แบบ อย่าพูดเลย
เออ
คือมันจะได้เจอกันแบบแบบโอ้
ตลกอ่ะ
ยช่างมันเถอะ
เออแล้วก็ก็แบบ ไม่อันนั้นไม่อะไรไม่ข้องใจเท่าไหร่สักพัก
ตกต้นไม้
ตกตกต้น ใช
พล็อต่พล็อตหนังไทยน้ำเน่ามาก
ตกต้นไม้ลงมา
อ่า
แล้วมันก็แล้วทำไมไหมพระเอก
โอ้ยเจ็บขา
ยังพระเอกงี้ค่ะรอรับ
เอายัง ฮะ
อันบอกว่าพระเอกรอรับรับได้พอดีอ่ะ
คือ คือมึงเห็นตั้งแต่เขาจะตกแล้วเหรอหรืออะไร
เออเห็นเฮ้ยอะไรอยู่ในต้นไม้ว่าเหมือนจะตกเออก็เลยเออรอรับแล้วก็เผชิญหน้าต่อกันแล้วก็โป๊จะตาปิ้งปิ้งจะต้องต่างตาปิ้งปิ้ง
อ๋อ รับพอดี แล้วเขา spark ปะ
น่าจะ spark น่าจะชอบกันอะเพราะว่าเจอกันคืนนึงกลับไปฝันถึงกันเลย
ใช่เหรอ
เอ
<laughs> แรดนะอีผู้หญิงคนนี้
อ แล้วทีนี้คือเวลามันตกลงมารองเท้ามันแบบมันบอกว่าเป็นรองเท้าสานนะกระจายไปอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง
อ่า เหมือนกระเด็นไงหลุดออกจากเท้าไป
เออนางเอกมันก็ตกใจมันก็รีบวิ่งกลับหนีกลับเออวิ่งหนีกลับโรงแรมไปแล้วแบบก็ขากระเพกกระเพกไม่ยอมใส่รองเท้าพระเอกก็เออ
หนี เก็บรองเท้าไป
นี่ฉันอยู่ในสวงสวรรค์หรือนี่ทำไมฉันจะเจอแบบวิฉันสวยมาก
อันนี้แกพากเองเหรอ
ไม่มันบอกอะ
อ๋อเหรอ
ราวกับอยู่ในบนสวรรค์แบบหรือว่าเป็นนางฟ้าตกสวรรค์ตัดปีกปีกหักลงมา
อันนั้นปะอารมณ์เหมือนซินโดเรลล่าลืมรองเท้าแก้วปะ
เออเห็นไหมฉันบอกแล้วแบบปีกหักลงมาแล้วมีมันเสือกเก็บรองเท้ามันไปใส่กล่องแล้วก็ไปไว้ใต้ใต้เตียงอะ
โอ้ย พี่บ้าบอนี่
เออ เออแล้วก็ฝันถึงลำเพอลำพันถึงเธอคนเดียวเนี่ย
อีนี่ก็ฝันไหมไม่ฝัน
ฝันมันก็อุ๊ยท่านเป็นใครนะแบบเป็นใครนะทำไมช่างมีดวงตาที่สวยงาม
ผู้ชายเออผู้หญิงก็ด้วย
เออ
ผู้ชายก็ด้วย
ใช่
ต่างคนต่างดีดน้ำมันพายจบค่ะ
เอออะไรประมาณนี้แล้วสรุปสุดท้ายอ่ะก็คือ
คงจะคลั่งรักกันน่าดู
มาคุยเรื่องงานแล้วก็ต้องไปที่ลำปางใช่ปะ
อ่าอ่า
เออเลยมันก็เลยต้องเดินทางไปที่ลำปางมันก็ไปลำปาง
พระเอกเนาะ
เออพระเอกไปลำปางแล้วแบบไอ้เจ้าของโรงแรมบอกว่ามันเป็นบ้านมันเป็นรีสอร์ทที่อยู่ นอกเมืองอ่ะ
นอกเมือง
หน่อยมันรถแค่ไปถึงแค่ปากซอยแล้วต้องเดินเข้าไปเองประมาณห้ากิโล
อืม
แต่ว่าไม่ต้องเดินเข้าไปหรอกมันไกลเลยจะให้ถ้าถึงให้เบอร์คนที่บ้านไว้แล้วก็เดี๋ยวจะมีลุงมารับ
อืม
ด้วยความที่แบบ สงมันมันเกรงใจมันก็เลยแบบ
เดิน
เออเดินสักพักเดินไปหลับตอนไหนไม่รู้หลับถึงสี่ห้าทุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปแล้วหลับ
เดินไปแล้วก็นั่งหลับอ่ะไม่ออกไหมพักอ่ะ เข้าใจปะมันเป็นต้นไม้อ่ะมันเป็นมาก
คิดไม่ ไม่กูกูคิดไม่ออกเลยเดินไปแล้วหลับ
เออเดินไปแล้วพักแล้วก็นั่งหลับอ่ะมันพูดอย่างเงี้ย
คงเหนื่อยแบบโอ๊ยนั่งพักสักแป๊บแล้วก็เลยผลอยหลับไปเออ
เออแล้วก็เผลอหลับเออเผลอหลับไปแล้วทีนี้สักสามสี่ทุ่ม อีลุงน่าจะสงสัยว่าเออ
ไม่มาสักท
เจ้านายบอกว่าจะมีคนมาไม่มาก็เลยขับออกมาหาเอาเจอมันนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้
ี อ๋อ
เออแต่
มึงไม่ตื่นเลย
สรุปก็คือนั่นนะเป็นบ้านนางเอกก็คือคนที่ทำรองเท้ารองเท้าแก้วรองเท้าสานตกอ่ะ
อ๋อ
เออเหมือนจะไปสืบสัมพันธ์รัดต่อกันในไร่นะคะแค่นี้แหละ
แต่นางแต่ตอนนี้นางเอกก็ยังไม่ได้อยู่ที่นั่นหรอก
อยู่มันกลับมาแล้ว
บังเอิญเนาะ
เออใช่ไหมล่ะ
บังเอิญเนาะ
ฉันอ่านแล้วฉันก็แบบเออถ้าใครชอบรักหวานแหววนี่ก็เออนะแต่แบบเนื้อเรื่องมันค่อยๆไปมันเหมือนดูหนังจริงนะ
เอามันเหมือนดูหนังไงเขาค่อยๆเรียงรายเนื้อเรื่องไป
เออเหมือนช่องเจ็ดอะหนังช่องเจ็ดอะ
เอาง่ายๆ
เหมือนเราเป็นคนพิการอะ
เอาง่ายคนมันจะมีสามีมันก็มีเขามาหาถึงบ้าน
เหมือนเราเป็นคนพิการนะดู
ไม่เว้ยความจริงเสื้อมันใส่อันเนี้ยด้านหลังแต่เราอยากโฆษณาอันนี้คือไททันไงมันเป็น
เออ อันนี้คือบอสซื้อมาให้เราเพราะว่าเห็นชุด
เออเป็นแก๊งแก๊งหนึ่งอยู่ในไททันที่แบบเขาใส่เสื้อคลุมตัวพระเอกใส่ปะคะแอดมิน
ชุด
เหมือนพระเอกอะเป็นคนใส่เสื้อนี้แล้วก็ยืนทำมืออย่างเงี้ย
อื
เออ แต่ความจริงอะอันนี้เป็นด้านหลัง
ม
แล้วมันเป็นหมวก แล้วเราแบบ มันไม่เห็นโลโก้ไม่เท่ว่ะ อะไรเงี้ย ก็เลยหันมาข้างหน้า กลายเป็นเดอะแก๊งอยากตัดผมค่ะ เดี๋ยวอะไรการเสร็จตัดผมเลย
แต่แกงแขนขาด อะไรประมาณนี้เอองั้นก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะก็เป็นประมาณนี้
สำหรับชื่อเรื่อง
บรี ขนจมูกในรูตูดเธอ
ขนจมูกในรูตูดไม่ได้
บีลมหายใจในฤดูรักค่ะ
หรือเรียกง่ายๆว่าฉันอยากจะเป็นขนจมูกของเธอ
จมูกในเอ อจะได้มีลมหายใจของเธอตลอดเวลาแฮะ ฝากเรื่องนี้ไว้นะคะ
คิดดูนะฟ้าใสมันคิดได้ยังไง
เออแล้วแบบเรื่องนี้เขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากเพลงฤดูที่แตกต่างอะ
อ๋อ Season Change
วันเวลาที่ฝ นพรำของบอยอะไรนะเออเหมือนกับว่าแบบ
ใช่ใช่
อะไรนะเนื้อเรื่องจะบอกว่าเจออกหักมาเดี๋ยวก็เจอรักใหม่อะไรอย่างเงี้ยแหละประมาณเนี้ย
ไม่จริง
มึงคนเดียววะ <laughs> โอเคค่ะ
<laughs> ทำไมไม่เจอสักที
โอเคงั้นฝากเรื่องนี้ไปด้วยนะคะกับ Breathe ลมหายใจในฤดูรักกับสิบเก้าตอนแต่งจบเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตบมือ
โอเค
แล้วก็อย่าลืมไปติดตามพวกเราได้ที่ช่องทาง YouTube นะคะ ชื่อช่องของเราว่า Faces นะคะ เย้
ค่ะชื่อตามเพจ Facebook เลยช่วยๆกันทำมาหากินเนาะเราจะได้เอา
ใช่
อาของมาแจกเรื่อยๆไงโอ้
เห็นบอสบอกว่าเดือนหน้าจะแจกเป็นร่มแล้วนะโฆษณาไว้เลย
เห็นไหม
โฆษณาไว้เลย
เห็นไหมอืม
วันนี้เราก็ใส่มานะเสื้อไทยโนเวล
ใช่เป็นร่ม
<laughs> โชว์ โชว์เสื้อ
ร่มเลยนะคะใครที่เบื่อเสื้อแล้วก็มาชิงร่มกันเพราะว่าเดี๋ยวมัน
อ่า ใช่ เพราะเราก็อยากได้
ใช่ prop ใหม่อะไรอย่างนี้ก็ฝากติดตามช่อง
อืม
YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ
เย
แล้วก็วันพรุ่งนี้อย่าลืมนะคะมีไลฟ์สด
่ พรุ่งนี้มีไลฟ์สด แล้วก็มีเล่น เล่นเกมแจกกิจกรรมอะไรเหมือนเดิมทุกอย่างเลยใช่ไหมคะแอดมิน
ใช่
ถ้าแชร์ครบหนึ่งร้อยแชร์ก็รับไปเลยห้าสิบเปอร์เหมือนเดิมปะห้านาที
ไม่บอกไม่บอกตรงเข้ามาดูเองอาจจะเป็น
อ๋อเหรอ
เอ็น ซี ห้าสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยสิบเอ็ด หยอกหยอกต้องเข้ามาดูเองนะคะว่ากิจกรรมจะเป็นยังไงแต่ว่า
เออแต่พรุ่งนี้ต้องอย่าลืมนะคะ
ใช่มีลดแลกแจกแถมแน่นอนค่ะสำหรับคนที่ชอบอ่านนิยายอย่างเราๆนั่นเองต่อมา
เย้
แล้ววันนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่กับรายการ Novel Talk สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
Novel Talk